ข้อนี้คิดยังไงฮะ กำหนดให้รูปหกเหลี่ยมเนี่ย A B C D E F หกเหลี่ยมตรงไหนเนี่ยต้องลองนับนะ ก็คือ A ใช่ไหม B C D E F 6 พอดีหกเหลี่ยมนะครับ มีด้าน AB เนี่ยขนานกับ EF เห็น EF AB นะ ก็คือสัญลักษณ์ไอ้ลูกศรเนี่ยแปลว่าเส้นขนานกันนะครับ ตามรูปเนี่ย เขาให้หาค่า x บวก y โอเค โจทย์อย่างนี้เห็นปุ๊บทำได้ปั๊บเลย เพราะว่าน้องเคยทำแล้วจริงๆ ทำได้ไหม
อืม
อือฮึ ทำได้ยัง
ได้
อ่าฮะ ว่ามาทำได้ว่ามา
ก็คือ ตรง40เส้นที่เราวาดผ่านก็คือ มันเป็นสามขนาดมันขนาดเพราะงั้นมันก็จะเป็น30
อย่าเป็นมุมแย้งอ่ะเนาะใช่ไหม อันบนจะเป็น30อันล่างจะเป็น40
ก็ 40
อือฮึแล้วไงต่อ
แล้วก็มุมแยกเราวาดที่ ข้างล่างก็เป็น40เหมือนกัน
อย่า x ตรงนี้ก็จะเป็น40เหมือนกัน อือฮึแล้วไงอีก
ก็คือ มันต้องบวกกันได้180นะ
ตรงไหนได้180
ข้างล่างบวกกัน
อ่าฮะ เพราะว่าตรงนี้ มันก็ต้องเป็น y ด้วยถูกป่ะตรงเนี้ย ต้องเป็น y ด้วยดังนั้น y บวกก้อนเนี้ย ก็คือ180ถูกป่ะ เพียงแต่ว่าก้อนเนี้ยมันยังไม่ใช่ x มันจะเป็น x ได้อะมันก็ต้องบวกเข้าไปอีก40ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคำตอบ x บวก y ก็เลยเท่ากับ180บวก40จบไหมฮะ220ครับ เห็นไหมไม่ยากเลยโอเค